อ้าวพี่รถเป็นไร
เนี่ยเวลาขี่ตากฝนก็ติดติดดับดับๆไม่รู้รถเป็นอะไรมันเป็นบ่อยมากเลย ว่าอยากจะใช้รถกระบะใหม่สักคันหนึ่ง
พี่มานี่มานี่รถเสียบ่อยใช่ไหม รู้ปะเนี่ยว่าตอนนี้ ISUZU นะมีโปรโมชั่นเพียงแค่ใช้สำเนาหน้าเล่มรถพี่จะได้ส่วนลดพิเศษเลย สามพัน บาทค่ะ
โอ้โหมันได้จริงๆเหรอรถมอเตอร์ไซค์พี่ใช้มานานแล้วนะมันได้ถึงสามพันบาทเลยเหรอ
ใช่แล้วพี่โปรโมชั่นนี้นะหมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะต้องรีบจองแล้วค่ะได้โปรโมชั่นสิทธิพิเศษแบบนี้ดีๆแบบนี้ไม่ต้องมาขับรถตากฝนแล้วค่ะ
น้องโปรโมชั่นดีพี่จองเลย
ไปพี่เดี๋ยวอูพาไปดูรถด้านนู้นกันค่ะสวยไหมเดี๋ยวพาเดินดูรอบรถนะนี่นี่อันนี้แต่งแม็กด้วยนะอ่าสี่ประตูแต่งให้ลูกค้านี่แม็กก็สวยโหลดด้วยนี่เลยโอ้โหสวยๆแบบนี้ต้องจัดแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะทำเรื่องการจองเลย
ไปพี่ไป